ก็สวัสดีครับนี่เราจะพามาชมบรรยากาศ ยามเย็นนะ บ้าน ตำบลบ้านตะกุก เหนือใช่ไหมโจกุล เป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ลมก็อาจจะแรงนิดนึงต้องขออภัยนะนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูเส้นทางออฟโรดนะพอดีไปบ้านเพื่อนแม่ยายนะไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะเสียงอาจจะหน้าหู วันว่างๆครับ อากาศเย็นๆแบบนี้ ไม่ต้องพึ่งเย็นๆก็ได้ นี่เดี๋ยวให้ดูเส้นทางออฟโรดเล็กๆน้อยๆครับ ว่า D-Max เราจะไหวหรือเปล่า ไหวอยู่แล้วนั่นนี่ ก็คนแถวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนนะจากยางนะเมื่อก่อนน่าจะเป็นยางเยอะนะเดี๋ยวนี้เป็นทุเรียนหมดแล้วเห็นไหม นี่ปลูกทุเรียน นะครับแล้วก็ปาล์ม ในเส้นทาง นี่ D-Max นะครับ จะดูมุมไหนดีวะทางนี้ เดี๋ยวก็จอดที่โหดๆก็ได้ ไปจ้ะไปก่อน นี่ก็ตัดทำทางแล้วเมื่อก่อนเป็นน่าจะเป็นยางใช่ไหมโจกุล เป็นยางเยอะนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นทุเรียนเข้าน้ำมาแต่ไหนครับเนี่ย น้ำตรงไหนโจกุลคลอง
น้ำมันมาจากลำห้วยครับ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นคลอง นี่โจกุลจะพาทัวร์นะนี่ อากาศดีนะน้องๆเชียงใหม่กันเลยทีเดียวนะ หน้าหนาวหรือว่าหน้าฝน
ตรงนี้มันจะเป็นลำห้วย
มีห้วยน้ำ ดีอยู่ ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวถ้าทางไหนโหดๆเดี๋ยวก็ลงไปถ่ายรถ ให้รับชม นี่เป็นปาล์มมัน ก็ทางเนี่ย ถ้าหน้าแล้งก็ไปสบาย เนี่ยถึงแล้ว หมาตัวนี้นะดีกูไม่ลง นี่เขาก็ปลูกปาล์มเหมือนกันตรงนี้นะครับ แม่งดีกูไม่ลงไปเดินไปถ่ายนั่นกะคุย ทำไมไปไกลจังวะ
นี่บ้านยาย ทางซ้ายมือบ้านตากับยายก่อน
อ๋อ นี่เส้นทางชันแล้วตอนนี้ แล้วมึงจะให้กูถ่ายตรงไหนเนี่ย
นี่ถ่ายตรงนี้ไม่มันถ่ายแล้วถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวลงก่อน จอดก่อนเลยแล้วกูจะได้ถ่ายรถตอนไหนแป๊บหนึ่ง น้ำนี่ โอ้โหแมงหิน จริงๆแล้วไม่ต้องใช้ก็ได้นะสโลว์แต่ว่าผมอยากให้ มันช้าหน่อย วิ่งดีกว่าไหม มาจะตามมั้ง ก็แบบ ตำบลตะกุก เหนือกูจะไปใต้เหนือหรือใต้วะเหนือ น่าจะเหนือแหละ น้ำเหนือแหละ พื้นที่ของเขาเนี่ย <laughs> นี่กูมาออกกำลังกายหรือไงวะเนี่ย คือแบบ เป็นภูเขานะ คล้ายๆเชียงใหม่เลย <laughs> กูไปออกกำลังกาย <laughs> คือแบบนี่ โอ้โหวิ่งยังเหนื่อยคุณผู้ชม ไปไกลไหม มึงอย่าทิ้งกูนะเดี๋ยวม้ากับหมากัด ออกกำลังกาย เดี๋ยวจอดก่อน ให้กูโหดีกว่า คือ นี่กูกลับแล้ว นี่คุณดูสิบรรยากาศ ดีซะเหลือเกิน นี่พื้นที่ของเขานะเป็นแบบนี้เลย นะค่อนข้างจะแปลกใหม่สำหรับผมนะ ห้องผมเนี่ย พื้นที่ ไปทางไหนเนี่ย ไปทางนู้นเหรอ เดี๋ยวเราตัดไปรอตรงนู้นดีกว่า ได้เห็นมุมสวยๆ โอเค มาเลย เนี่ยเราลงทุนในการถ่ายคลิปซะเหลือเกิน ออกกำลังกายยามเย็นนี่ก็กวาดเตียนคลิปแล้ว นี่ไม่ได้ใช้โหมดกันสั่นนี่ ทำไมมันลึกลับจังวะ มันเข้าอีกไกลไหม มันยังเข้าไปอีกไกลไหมเนี่ย โอเคไปมีหมาวะ นี่เราโหนมาก่อน หอมแล้ว โอ้เส้นทางลึกลับซะเหลือเกิน ทางนี้ก็ปลูกปาล์มเหมือนกัน ปาล์มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย หมิ่นไหมอะไรวะโชเฟอร์
ควันมันขึ้นมาจาก
อ๋อควันไปแต่
เฮ้ยควันมันขึ้นมาจากบนเขา
อ๋อหมิ่นควัน เขาตัดทางกว้างดีนะฝั่งนี้นะ
โอ้ตรงนี้สวนทุเรียน
ฮะ ไปใช้เกียร์สองดิ
กลับมา
อะไร ไปไหน
ไม่จับมือ
จับมือเนี่ยพ่อจับนี่ก่อน
นะจับมือ
อย่าชิดแรงสายไฟสัตว์ <laughs> ชิดฝั่งนู่นหน่อย
บายบายบาย
ไม่ใช่เหมือนเขาจุดอะไรอ่ะมันไม่ใช่หมิ่นไหม้รถเรา
เฮ้ ตาน้อง
เออ
เห็นควันมาจากบนเขา ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ควัน
ถ้ากินเบรกมันอีกแบบนึง
จากไหนนั่นน่ะ นี่คือสวนทุเรียน สวนทุเรียน
ได้มันก็ชิดๆฝั่งนู้นให้กูหน่อยก็ได้ก็ดี นั่นบรรยากาศโอ้โหยามเย็นอากาศดีดี โอ้ทำไมบ้านเขาไกลซะเหลือเกิน ใกล้ถึงยังเนี่ย นั่นอ่ะ ชิด มันก็ชิดขวาหน่อยสิมันมีไหม กูก็ถือกล้องแล้วก็จับดูดิมีหมาเปล่า
เขาไม่จะล่ำให้แล้ว
นี่บรรยากาศยามเย็นครับ อยากจะนึกเลยว่าถ้าแบบทางลื่นๆแฉะๆนะเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น บ้านนี้อ่ะ
ไม่รู้ เจ๊จอยนำไปอ๋อบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
นี่ทีโอครอสเราโคตรเท่
บ้านนี้
มาเนี่ย เออมีบ้านคนอยู่ด้วยในนี้ นะโอเคนะประมาณนี้แล้วกัน หมาจะกัดกูเหรอ นี่ดูรอยอยู่ด้วย โอ้มันเบียดซะเหลือเกินมึงชิดขวาหน่อยโชเฟอร์ หมากัดมา ก็ไม่ได้ล่ำตัวหนึ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะเป็นเส้นทางเข้าบ้านเพื่อนแม่ยาย จะเป็นยังไง นะก็ประมาณนี้แหละยามเย็นนะมืดค่ำแล้วโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบวิดีโอไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
พี่กันเหยียบตรงนี้
เจอกันใหม่คลิปหน้าเอาเหยียบเลย ได้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย